สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาทำการ ตัดใบข้าวนะครับ เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ ซึ่งข้าวที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับ จะเป็นข้าวเหนียวกข6นะครับ ซึ่งเป็นข้าวนาปีครับผม ข้าวนาปีคือข้าวที่ไม่ว่าเราจะปลูกช่วงไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหว่านในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับ เราก็จะได้ไปเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเพราะว่าเขาต้องการ ช่วงเวลาที่มีระยะเวลากลางคืนยาวนานกว่ากลางวันนะครับ เขาถึงสามารถที่จะออกรวงได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรา ปลูกข้าว เร็วๆนะครับ เดือนพฤษภามิถุนายนนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องแล้วทีนี้พอถึงเวลาที่เขาออกรวงนะครับ ข้าวเขาก็จะล้มนะครับ พี่น้องล้มทับกัน แล้วทีนี้ก็จะทำให้เมล็ดข้าวเล็กลีบนะครับ ผม ไม่ให้ผลผลิตที่เต็มที่นะครับ บางครั้งนะครับ ถ้าเขาล้มมากๆนะครับ ถ้าเราใช้รถเกี่ยวข้าวนะครับ ผมรถเกี่ยวข้าวเขาก็จะ เหยียบไปเลยนะครับตรงไหนที่มันล้มติดน้ำนะครับ ผม หรือว่าถ้าเราจะใช้เป็นคนมาเกี่ยวนะครับ ผม ก็รับรองได้เลยครับว่าปวดหลังแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเราทำการตัดนะครับ ก็จะทำให้ต้นของเขาสั้นลงนะครับ โอกาสที่ข้าวจะล้มก็จะมีน้อยลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม